ตัวนี้เปลี่ยนแล้วเหลือ 2,300 บ่
แฟลตอยู่ตรงไหน
คะ
ส่งแฟลต
แฟลตนี่ค่ะ พี่ข้ามไปน่ะ เห็นบ่ แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้วเนาะ แฟลตไปเจออยู่บักใหญ่หนึ่ง
เห็นแต่ป้ายห้างข้าวต้ม
มันเบือนเบือนอีหลีนะเพื่อน
แล้วเสิร์ชมานี่ มัน แต่กี้มันมีเคอรี่อยู่นี่ เคอรี่อยู่นี่ เขาย้ายหนีแล้ว แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง
มานี่เว้ย มาไผมาอย่างพี่เคยผมบอกมานี่เด้อ เพราะว่ามาหานี่แหละ แล้วว่า เลย
ค่ะ
ลงซ่อมรถทหารอยู่แล้วว่า เออ บ่ได้นะ พวกเผลอปุ๊บนี่เรียบร้อย ตาแมว
เอา เจ๊กับเฮียบ่อยู่บ่
บ่ เด็กน้อย
3K
แม่น
หามใส่เลย
ได้กระดาษ
ก็คือสูงขึ้น หาซื้อหา
ตัดออกก็มาเพื่อ
บ่ เราซื้อเหล็กตัด ซื้อเหล็กตัดเลยครับ เหล็กตัดที่มันขนาดส่ำนี้ เราจะไปหาซื้อมาใส่ ยาวๆ มาดัด
เอาละ